เสียค่าขูดหินปูนครั้งเท่าไหร่คะ
หลายร้อยอยู่นะ
พันหนึ่งค่ะ
เป็น
สมมุติเราสามคนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเราจะซื้ออันนี้หนึ่งชุด
อ่า
อืม
เสร็จแล้วไม่ต้องเสียค่าขูดหินปูนปีละพันกว่าบาท
ถูก
อุ๊ย ประหยัดมากเลยนะ
ก็โอเคนะอ้าวแต่ในตะกี้บอกแพงไง
โอเคอะ
แล้วเขามีแปรงสีฟันไฟฟ้า Glister แล้วเหรอ
สวัสดีนิด
สวัสดี
เราวันนี้เรามีเรามีของเล่นใหม่จะมาอวด
อะไรอ่ะ
ต้องถามก่อนปกติแล้วหนูนิดเคยได้ยินเรื่องราวของแปรงสีฟันไฟฟ้าบ้างไหมมีมีมีความคิดเห็นยังไงกับแปรงสีฟันไฟฟ้า
เคย ก็มีความรู้สึกว่าทำไมต้องใช้
<laughs>
แปรงเองก็ได้ไหม เออ มือก็มีอ่ะ
ใช่
แล้วคือแบบแปรงไฟฟ้ามันก็แพงอ่ะ
เออ ราคาเท่าไหร่เท่าที่เคยไปดูมาเนี่ย
เออ ที่เคยรู้มาก็ประมาณพันสองพัน
พันสองพันใช่ไหม
เออใช่ เราก็รู้สึกว่าแปรงธรรมดามันอันละร้อยกว่าบาทอะ แล้วนี่ตั้งพันสองพันเราก็เลย
เสียได้ตังค์เนาะ
ไม่น่า อืม ใช่
ทีนี้เราก็เลยได้รับความอนุเคราะห์มาจากผู้ใหญ่ใจดีบางคน เอาไอ้นี่มาให้เราดูนี่
ก็คือ
โอ้
แปรงสีฟัน Glister
โห
จากแอมเวย์โอ้แอมเวย์เขามีแปรงสีฟันไฟฟ้า Glister แล้วเหรอ
มีแล้ว
โอ้โห
เพิ่งวางจำหน่ายเองเนี่ย
ออกใหม่เลยใช่ไหมเนี่ย
ออกใหม่เลย
โอ้
<laughs>
หกพันห้าสิบบาทเธอ
เย้เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อแต่ อันนี้ราคาเต็ม
แล้วนี้ด้าอันนี้ซื้อได้เท่าไหร่
เราซื้อได้ ก็ลดลงมานิดนึงเหลือห้าพันห้าจะให้เรามารีวิวใช่ไหม
ใช่วัน
แกะกล่องเลยใช่ไหม unbox เลยใช่ป่ะ
ใช่วันนี้เราจะ unbox กัน
โอเค
ไหนดูซิข้างหลังมัน
เดี๋ยวขอดูก่อนนะข้างหลังก็จะมีเขียนไว้ว่าแบบนี้อ่ะถ่ายไปดูซิ
มีอะไรบ้าง
แปรงสีฟัน
แปรงสีฟันไฟฟ้า Glister Multi Action มีด้ามจำนวนหนึ่งด้ามอ๋อมีหัวสามหัวไว้แก
มีหัวสามหัวค่ะ
เฮ้ยมีนี่ด้วยแท่นชาร์จ
แล้วก็มี ฆ่าเชื้อใช่ไหม
พร้อมฆ่าเชื้อด้วยแสงอุลตราไวโอเลต
เออ
จำนวนหนึ่งแท่นเอ้ายี่ห้ออื่นที่เคยไปดูมาในห้างมีไหม
ไม่มียี่ห้อยี่ห้ออื่นก็คือ
ไม่มีใช่ไหม
แปรงเดียว แล้วก็หัวเดียว
อ๋อ
อ่า หนึ่งด้ามหนึ่งหัวแล้วก็ไม่มี
มีมอเตอร์อันนึง
ใช่
แล้วก็มีแปรงให้อันนึง
ถูก แล้วก็ไม่มีที่ฆ่าเชื้อ
อ๋อเฮ้ย
อ่าประมาณพันสองพัน
ชักจะคุ้มค่าแล้วนะหารก่อนหารก่อน
เอาเรื่องอยู่นะ หารก็หารหารสาม
อันละพันเจ็ด
อ่า
เออเริ่มถูกแล้วมันมีไอ้ตู้นี้ให้ด้วยเนี่ยทีแรกเราก็สงสัยว่า
ประมาณนั้น พันเจ็ด แท่นชาร์จพร้อมที่ฆ่าเชื้อด้วยแสงอุลตราไวโอเลต
ใช่ใช่ยี่ห้ออื่นไม่มีนะเฮ้ย
ที่ยี่ห้ออื่นไม่มีใช่ แล้วก็อันที่เป็นความพิเศษก็คือเขาจะมีโหมดการแปรงห้าแบบ แล้วก็มีความแรงสามระดับอ่า
อ๋อ
แล้วก็ขนแปรงเขาจะออกแบบมาเฉพาะเป็นแบบทำความสะอาดซอกเหงือก แล้วก็แนวอ่าซอกฟันแล้วก็แนวเหงือก อย่างหมดจด
ซอกฟันและแนวเหงือกตรงที่หินปูนชอบอยู่
ถูก ถูกต้อง ประมาณคอฟันน่ะเนาะ
<laughs> อ่ะฮะอ่ะฮะ
อ่า แล้วก็อันนี้น่าจะเจ๋งสุด
คือ
ทำความสะอาดอย่างมีประสิทธิภาพด้วยแรงสั่น สามหมื่นสองพัน ครั้ง
สามหมื่นสองพันครั้ง
สามหมื่นสองพัน ครั้งต่อนาที ลองคิดดูว่านาทีหนึ่ง <laughs> เราแปรงฟันเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เต็มที่เท่าไหร่
อย่ามาอย่ามาโฆษณายี่ห้ออื่นเขาก็ต้องสั่นได้เป็นหมื่นครั้งแหละแก
อ่า ยี่ห้ออื่นเราเหมือนเคยดูประมาณมากสุด เก้าพัน
อ้าว
หรือหมื่นหนึ่งประมาณนี้
หมื่นหนึ่ง
อันเนี้ยได้สามเท่า
โอเค
ต้องเอาแปรงสีฟันเขามาจ่อสามหัว
อ่ะ <laughs> ก็ต้องซื้อมอเตอร์สามอันด้วยดิ
<laughs> ใช่ไหม ใช่ป่ะ
อันนี้มอเตอร์อันเดียว
แต่อันนี้มีที่ฆ่าเชื้อให้ด้วยนะ
อืม
อ่า
หนึ่งมอเตอร์ สามหัวแปรงแล้วก็หนึ่งตู้อบ
ว้าวอ่า ถูก
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า
แกะเลยไหม อุ้ยตื่นเต้นอะ
ตื่นเต้นด้วยอ่ะ
ตื่นเต้นอะแกะก่อนนะ
ผู้ใหญ่ใจดีให้เรายืมมาโดยที่แบบว่า
แกะก่อนนะ แกะเลยนะ
สกอตเทปยังอยู่เลยอ่ะ
เออ แกะจริงๆนะของใหม่เธอ
น่า น่ารักคะ นิดแกะนะคะ หนูไม่ได้แกะ
หืม
<laughs> ออกมาแล้ว ลูกไม้คะนิดแกะแล้วนะ
ตื่นเต้นจังเลย อุ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดแกะก่อนแกะก่อนโอ้ยตื่นเต้นจังเลย
มีข้างๆด้วย เออ ทำไมตื่นเต้นเนี่ย ทำไมพวกเราตื่นเต้นง่าย
เพราะว่ามันเป็นของใหม่ไง
เออ แล้วมันเป็นของที่เราไม่เคยคิดว่าอยากจะได้เลยเนี่ย
ถูกแต่ลูกสาวอยากได้นะ
<laughs> ลูก
แต่ตอนแรกพอพอเห็นราคาแล้วก็รู้สึกแบบชะงักไปสตันไปนิดหน่อยว้า
สามีเดนก็อยากได้ค่ะ
วโอ้ย้
โอ
เจ๋งอะนี่นะคะในกล่องนะคะก็จะมีอะไรคู่มือนะคะคู่มือเป็นภาษาไทย
คู่มือ คู่มือปกติอ่านไหม
ไม่อ่านค่ะ <laughs> แต่ว่าเอ่อคู่มือส่วนมากอะเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างอื่นมันจะเป็นแต่ภาษาอังกฤษอันนี้มีสองแบบนะสำหรับใครที่มีสามีต่างชาติ
<laughs> อือฮึ
<laughs> ก็ใช้ได้แล้วก็มีภาษาไทย
มีภาษาตุรกีออกภาษาไทย
อ่ามีสองภาษานะคะนี่นะคะ
อ๋อ
อ่าคู่มืออยู่นี้นะ
ค่ะ
เสร็จแล้วในกล่องนะคะก็จะมีนี่นะคะเออมอเตอร์อ่าตัวตัวสำหรับแปรง
มอเตอร์ เฮ้ยมันมีอะไรให้กดด้วยอ่ะ มันมีปุ่มปุ่มอะไรให้กดด้วยอะ
มีเขาจะมีปุ่มให้กดนะเขาจะมีเลือกนี่เป็น clean อ่าทำความสะอาดนะ sensitive แบบอ่อนนุ่มใช่ไหมอ่ามีแบบอะไรนะ gum clear อันนี้น่าจะแบบ
เหงือก
ไอ้นี่
แปรงเหงือก
อ่าแล้วก็อะไรนะ
แปรงให้ขาวๆ
ไว้ไว้อ่าเนี่ยตัวก็เล็กด้วยนะอ่าแล้วก็อันนี้อะไรอู้ย
whiten whiten แปรงลิ้น เฮ้ย มันมีแปรงสีฟันไฟฟ้ายี่ห้อไหนวะมียี่ห้อไหนมั่งที่มีแปรงเหงือกแปรงลิ้นด้วยเนี่ย
มี ห้าโหมดห้าโหมด นะคะ แล้วก็มีอันนี้นะ
สาย ยู เอสบี
ใส่ชาร์จนะคะอ่ะใส่ลงไปก่อนนะแล้วก็มีอะไรอีก
เป็นการ unbox แบบไม่ค่อยกล้าแกะเท่าไหร่นะ
อุ้ยตื่นเต้นไงเออตื่นเต้นไงนี่เธอเอาเอาออกจากนี้
อ้าวสวัสดีค่ะครูส้ม
อ้าว สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรแถวนี้คะ
ก็มาทานอาหารแถวนี้ค่ะ
อ๋อ กำลังแกะกล่องแปรงสีฟันไฟฟ้าอยู่โห
นี่ นะคะ
ว้าว อุ๊ย เฮ้ยหรูหรามากเลยอะ
เป็นกล่องฆ่าเชื้ออุลตราไวโอเลตนะคะทุกคน
ไปดูแปรงสีฟันไฟฟ้าตามห้างมาเคยเห็นยี่ห้อไหนมีกล่องฆ่าเชื้อไหมคะคุณ
นี่ มีไหม
ก็ไม่เคยเห็นนะ
อ่ะ
<laughs>
แล้วมีอะไรอีก
แล้วราคาตั้งพันกว่าบาทยี่ห้ออื่น ชุดหนึ่งเนี่ย ครอบครัวหนึ่งสามคนสามารถจะซื้อชุดเดียวแล้วใช้พร้อมกันได้เลย
อืม
ห้าพันห้าพันห้า เฉลี่ยแล้ว
ห้าพันห้า
คนละพันเจ็ด
หน้าตาเป็นแบบนี้
หน้าตาเป็นแบบนี้ ขอ
นะคะ
อุ๊ย
โฟกัสก่อน
ฟัดโฟกัส
โฟกัส ถ้าสมมุติว่าใช้ไอ้นี่จนหัวบานหมดแล้วทำไง
อ่าไปซื้อใหม่ค่ะเขาก็จะมีแพ็คขายให้แบบสามหัวเลย
อ๋อขายทีละสามหัว
แปดร้อยกว่าบาท
แปดร้อยกว่าบาท
อ้ายถูกมากก็ใช้เนียนเดิมนะคะแล้ว
โอ้ โฮ
แล้วใช้มอเตอร์อันเดิม
ก็ที่ฆ่าเชื้ออันเดิมอันนี้
โอ้โฮ หรูหราหมาเห่ามากเลยอะค่ะ
โอ
อันนี้นะคะ ก็เป็นที่แท่นเสียบนะ
้ เนี่ยเวลาเราเสียบชาร์จ
อ่า
อ๋ออ๋อ
หรือว่าเสียบเก็บ เพราะว่ามันชาร์จชาร์จครั้งหนึ่งได้กี่นาน
ครั้งหนึ่งประมาณเจ็ดสิบวัน
ฮะสองเดือน
ใช่
ชาร์จครั้งหนึ่งได้สองเดือนเสร็จแล้วถอดปลั๊กออกเลย
อ๋องั้นเราก็ไม่ใช่อันนี้อะไร อันนี้ต้องหมุนอันนี้ออก
ต้องเปิดเปิดออกก่อนเนาะ
นี่ต้องหมุนอันนี้ออกนะ
มีที่เก็บ มีที่เก็บ
อ่า อันนี้เวลาจะใช้นะคะ ก็หมุนอันนี้ออกเนาะ แล้วก็เสียบนี้ลงไป อ่า
นะดังแล้ว
ส่วนที่เหลือนะคะ ก็จะมีที่เก็บสำหรับนี่เลย
อย่างก็เป็นของเรา
ใช่นะคะ
ไม่นานมันก็จะเป็นของเรานะ เราอยากได้
นะคะนี่นะคะ รีเป็นการรีวิวแบบว่า
เมื่อคุณอยากได้อะไรคุณจะได้สิ่งนั้น
ใช่ค่ะ นี่นะคะ แล้วสมมติอันนี้ไม่ใช้ เราก็เอาออกมาใช่ไหม
อบไว้
อ่า อบไว้นะคะ
อ๋อ อันนี้คือเครื่องอบเหรอคะ?
ใช่ค่ะ
Yes sir
ฆ่าเชื้อโรคค่ะ
โอ
ทุ
้
ก็ยี่ห้ออื่น
กคน
หนึ่งด้ามหนึ่งหัว
อ่า
สองพันกว่าบาทไม่มีที่อบ
ปิดอย่างนี้นะคะ แล้วก็อบค่ะ
ใช่ แต่ยี่ห้อนี้หนึ่งด้ามสามหัวมีที่อบ
อ่า นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นสาย
อื ม
คุ้มค่าขึ้นมาทันที
อ่า นี่ก็เก็บไว้
อุ๊ยหรูหรามากค่ะ
นะคะ
มันไม่ใช่หรูหราอย่างเดียวครูส้มมันสามารถจะมาช่วยแก้ปัญหาเรื่อง
คุณภาพ ถ้าสมมติคุณมี
หินปูน
อืม
หินปูนนะเท่ากับลองคิดดูว่าหนึ่งนาทีอะคุณแปรงฟัน
อืม
ตีไปประมาณร้อยครั้ง
<laughs>
ถึงเป้าก่อน
เดี๋ยวคืนนี้ไปนับนะ
หนึ่งนาทีถึงร้อยครั้งเปล่าก่อนนะคะ
ไม่ถึง
เออ
เออ และอันเนี้ยคือหนึ่งนาทีสามหมื่นสองพันครั้ง เท่ากับคุณแปรงไปสามสิบสองวันปะ
สองนาที
สามร้อยยี่สิบวัน
สองนาที สองนาที สามหมื่นครั้ง
เออ
แปรงฟันครั้งละสองนาที
สามเท่ากับคุณอะแปรงไปร้อยยี่สามร้อยยี่สิบวันอะเกือบปีอะ
โอ้โห
อันนี้ครั้งเดียวอะเทียบกับแปรงมืออะ
แล้วหินปูนจะอยู่ไม่ได้นะเออ
ถึงว่าไง เราไม่ต้องไปหาหมอฟันไง
อ๋อเหรอ
เสียค่าขุดหินปูนครั้งเท่าไหร่คะ
แพงนะคะ
โอ้ แพงนะคะ แพงนะคะ หลายร้อยอยู่นะ
พันหนึ่งค่ะ
เป็นพันน่ะ แล้วแต่แล้วแต่
สมมุติ
เขาเรียกอะไรนะ ความมากน้อยของหินปูน
อาจจะแบบสามเดือน
เออ
เออ
ครั้ง
สมมุติเราสามคนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน เราจะซื้ออันนี้หนึ่งชุด
อ่า
อืม
เสร็จแล้วไม่ต้องเสียค่าขูดหินปูนปีละพันกว่าบาท ถูก
อุ๊ย ประหยัดมากเลยนะ
ก็โอเคนะอ้าว
โอเคอะ
แต่ในตะกี้บอกแพงไง
โอ้ก็ยังไม่รู้มันใช้อะไรยังไง
ตอนแรกแพงไง
ใช่เปล่า มันก็ต้องดู
โอ้โห อยากได้อ่ะ
ซื้อเลยเลยค่ะตอนนี้พร้อมจำหน่ายแล้วนะคะ
เออเนาะ
ที่ Amway Shop ทุกสาขานะคะทุกคน เกิดในซื้อในช่วงนี้นะคะ ตอนนี้มันใกล้ปีใหม่เนาะ Amway ก็จะ
อืม
เป็นของขวัญ
มีแถม
ของฝาก
แก้ว
อ
นะคะ
ด้วย
แถืมแก้ว
ม
แถมกระดาษห่อของขวัญนะคะ ถ้าซื้อ ห้าพัน
อืม
บาทนี่คุณจะได้แถมแก้วหนึ่งใบ กระดาษห่อของขวัญอีกห้าใบ เก็บ
เออ ดีเนาะ ไป งั้นเราไปซื้อกันดีกว่า
ไป ไปซื้อกันเลย